ทิศเหนือนะครับ ก็จะมี ที่จอดรถอยู่นะครับ สำหรับ ห้องสุขานะครับ จะอยู่บริเวณด้านในของกศน.อำเภอแม่แตงนะครับ สำหรับท่านใดที่ประสงค์นะครับ
อีกแล้วเหรอ ก็ถ้าอยากล้างมือน่ะ เป็นอย่างเอาเนี่ย เอาอันเดิมเนี่ย
อืม อันนี้แบบดิบดิบแล้วหั่นแล้วก็เอานึ่งเลยเนาะซอยนึ่งเลย
จริงๆที่ KC Farm น่ะเพิ่นจะมีแบบแกะเม็ดมาให้เราบางครั้งเพิ่นจะเอามา แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มี
เจ้า
ของค่ะ
อ๋อ
อนุเคราะห์มา อนุเคราะห์แบบฝากมาเราก็เลยเอามาทำแบบนี้
อืม อืม
อันเนี้ย
พอขอชิมอ่ะ
เก็บต่อมาเลยถ้ามันเอาทำเลยอย่างเงี้ยมันจะถูก คุณโจ๊กปกติเนี่ยอันเนี้ยขายกระป๋องเท่าไหร่
จำหน่ายค่ะไปแจกอย่างเดียว
แต่วันที่ในเซเว่น29 บาท
อันนี้คือเมล็ดพันธุ์เลยนะคะ
ตะวันหวาน เจ้า อ๋อ
รสชาติอยู่ประมาณ30ประมาณเนี้ย
ก่อนที่จะไปแบบนั้น
เพาะกล้าเลยเนาะ
การที่ว่าที่เขาเพาะเมล็ดนี่คือเขาจะได้ต้นกล้าที่สมบูรณ์พอได้ต้นกล้าที่สมบูรณ์พอต้นกล้าสมบูรณ์มันจะมีผลต่อการดอกและเกสร
อืม
ทำให้ฝักเขามันใหญ่
ก็คือใจอันนี้เลยเนาะกากมะพร้าวนี่เลยเนาะ
เจ้า กากมะพร้าวกับไอ้ปุ๋ยหมักนะคะ
เจ้า
ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนกากมะพร้าวสองส่วนเจ้า
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจแบบนี้นี่ผลผลิตเขาจะได้ดีกว่าได้ต้นกล้าที่แข็งแรงกว่า
นี่ขออนุญาตลงช่องของกศนอำเภอแม่แตงนะคะ
อ๋อได้
108 วันดี
อ๋อได้
อาจารย์
คือจะ เขาเรียกว่า พอเราทำแล้วเรามีที่ส่งคือบริษัทซันสวิต
อ๋อ
รับซื้อของเราหมดเลย ทุกวันนี้ผลิตไม่เพียงพอค่ะเดี๋ยวแม่แตงเดี๋ยวจะติดต่อได้เลยค่ะ
เจ้า
คุณโจมาเองค่ะ
อืมค่ะ
ได้ชมนะคะพออร่อยไหมอร่อยไหมอร่อย
เดี๋ยวน้อยเกินไปจะไม่รู้รสชาติ
แต่เช้ามาตั้งแต่6 โมง
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาชิม น่าจะมีเบลเลอร์
ได้เลย
เซ็นชื่อก่อนเนอะ
มานี่ อันนี้โซนมานี่ทั้งหมด ร้อนร้อนไม่ต้องเขียนนะก็ไปน้องสาวเขาลืมเลย